มาฟังสนูใบไม้ขั้นไม้พี่น้อง นะครับใบหัวหวายใบพลาสติก ใบนาไล่ครับพี่น้อง ใบสิบสี่มิลนะครับผม ใบยาวแปดสิบสามหลักขั้นร้อยห้าสิบสามนะครับ ตัวนี้เป็นใบ พลาสติกหัวหวายนะครับ หรือหัวเห็ดผมเอิ่นที่เป็นลักษณะประมาณนี้นะพี่น้องเนี่ยนะครับผม นะครับ เป็นหัวเสียบพี่น้อง นะครับเข้านี่ก็ใส่เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับเอาออกเส้นหนึ่งให้มันเหลือสองเส้นแล้วก็ทบครึ่ง มันจะเหลือสี่นะครับเพิ่มลวดลายจักหน่อยเป็นลายธงชาติใส่ตัวทักนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นขั้นร้อยห้าสิบสามนะครับไม้ไผ่สางไผ่เด้อครับพี่น้องหรือไม้ไผ่น้อยบานเฮานี่แหละครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงว่าเสียงสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะเป็นใบไม้ขั้นไม้นะครับผมตัวนี้ นะครับไผ่แอนฮัมโอคนมักวาวนะครับเดี๋ยวมาลองฟังเสียงนะครับผมจะตั้งกล้องไว้นี่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับหรือว่าสี มันอาจจะย้อนแสงจังหน่อยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาลองฟังเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าเสียงสิเป็นยังไงครับผม นะครับ ใบไม้ขั้นไม้อันนี้จะไปใส่วาล์วจุฬาตัวสีแดงครับผม นี่ครับสวัสดีครับสวัสดีอีกรอบนึงนะครับผม นะครับเนี่ยเดี๋ยวมาลองฟังเด้อพี่น้องเด้อว่าเสียงสิเป็นยังไง นะครับ หัวเห็ดนะครับหัวหวายอันเดียวกัน ห่วย เอ่อขั้นที่แข็งจังหน่อยพี่น้องเพราะว่าใบหนานะครับเนาะ เสียงว่าเสียงมันกะ อาจจะบ่เป็นจังหวะปานใดเนาะพี่น้องเนาะต้องรอขึ้นวาล์ว เพราะว่าบางเทียมันขึ้นอยู่กับ การ การแกว่งของเฮานะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วนี่ เฮาแกว่งมันอาจสิเมื่อยไปนำ นะครับพี่น้องเดี๋ยวรอขึ้นมาเบิ้งเสียงจะเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ ฝากที่ชมกันเข้ามาได้เลยนะพี่น้องเด้อเพราะว่า มันก็บ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะเฮ็ดผิดถูกไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ใบประมาณนี้นะพี่น้องนี่ ครับผม เดี๋ยวมาลองยักรอบนะพี่น้องเนาะ เมื่อกี้เอา ฟัง ทางนี้แล้ววันนี้เอาฟังทางนี้ครับผมมันมีสองด้าน นะครับ ขยับขึ้นอีกจังหน่อย ใบ ใบมันหนาต้องใส่ขั้นแข็งเด้อพี่น้องเด้อ นี่มันลอย ครับ ขยับหน่อยนึงครับผม เดี๋ยวมาลองฟังเบิ่งพี่น้องไป โอ้ปวดแขนอยู่พี่น้องเพราะว่าขั้นมันแข็งครับแล้วก็ เอ่อสีหนักจังหน่อยนะครับใส่วาล์วจุล่าตัวสีแดงนะครับเนี่ย เพราะว่า ตัวสีแดงนี่ยังไม่ได้ลองเลยเดี๋ยวจะลองให้พี่น้องเบิ้งพร้อมสนุใบนี้นะครับผม นะครับสำหรับใครมักคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามในเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะในการเฮ็ดสนุ นะครับผม ก็ได้ระดับหนึงนะครับพี่น้องเนาะอาจจะบ่เต็มร้อยปานใดแต่ว่าเฮาก็ เฮ็ดเองนะครับเนาะได้ส่ำนี้ก็ดีใจนะครับพี่น้องสำหรับคนที่เพิ่นเฮ็ดเป็นแล้วเฮ็ดเก่งนะครับก็อาจสิแบบเสียงดีดังดีเวลาขึ้นวาวนี่ชัดเจน แต่ว่าสำหรับผมนี่ก็ ดังดีหรือบางบ่ดีก็ใส่วาวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเรามาลองฟังถึงวาวว่าสิเป็นจังไดนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ